ไป
เชลซี
เชลซี เชลซีนี่ก็อื้อหือ
โดนฟอเรสต์นำก่อนครับ
ใช่ไง
ก็ล้าพอสมควรเหมือนกัน เมื่อวานนี้
แต่
ดูสองจอ
แต่สุดท้ายฟอเรสต์ระเบิดตัวเองตาย <laughs> โดนใบแดง
อ่ะ ใช่ครับเอ่อโดนตอน หนึ่งหนึ่ง ฮะ
โอ้
ก็คือแต่ว่าอย่าลืมนะว่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ก่อนหน้านี้เขาเป็นอีกหนึ่งในทีมที่ไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกนะ
ค่ะ อืม
คือเล่นดีมากนะครับ สวนกลับดี โต้กลับดี แต่ว่า แฟนเชลซีไม่ต้องห่วงอะไรเยอะครับ ตอนที่หนึ่งเท่าเนี่ย โอ้โห พวกคุณแบบพายุอ่ะ
อืม
คุณกดใส่ฟอเรสต์แบบ ทีมที่มันจะเป็น top four มันต้องเป็นแบบนี้ คือ ทุกนาทีคุณต้องมองเป็นผู้ชนะ
ใช่
นะครับ เดี๋ยวผมดูนิดนึง
อืม
ฟอเรสต์นำก่อน
ฟอเรสต์นำไปก่อนนะคะจากด้านของคริสวูดใช่
อ่ะคริสวูดเข้าฮอต อ่ะเปลี่ยนเป็นเป็นจังหวะนิดนึง แล้วก็เป็น
อืม
เอ่อมาดูเอเก้
ใช่ค่ะ
นะครับตีเสมอได้ต่อบอลกับโคพาเมอร์กับซานโช
ใช่ แล้วเกมมันก็หูเบียดเบียดกันแบบนะ แต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกอะ <laughs> ฟอเรสต์กดปุ่มระเบิดตัวเอง มาเหลือ สิบ คนค่ะเจมส์วอร์ดพราวส์ไปโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปนะ
เจมส์วอร์ดพราว
แต่เชลซีเองก็ดัน
ยิงไม่เข้า
คว้าโอกาสไว้ไม่ได้อ่ะโอ้นะจบเกมก็เสมอกันไป
อืม
หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง
แต่ตัวรุกเขาเยอะมากเลยนะ
ใช่
ตอนสิบตัวเนี่ยเอาแล้วชาวเฟลิกลงโหคือแบบ
อืม
ใส่กันมาหมดอ่ะ ไปไปมานะ เออลงตัวกว่า กว่ายูไนเต็ดเยอะเลยอ่ะ
อืม
ทั้งที่จริงแล้วเป็นทีมที่ผมก็ คิดคิดคักๆพร้อมกับสเปอร์ว่าเนี่ยเพื่อนกัน
<laughs> เพื่อนกันเพื่อนกัน
แต่ตอนนี้ครับเชลซีทิ้งพวก อันดับหกอันดับเจ็ดไปเกือบหมดแล้วนะเหลือแค่โกอ่ะกับกองหลังที่แบบเออมันยังมีพลาดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืมใช่นะ
นอกนั้นนี่คือแบบโหเขาซานโชลงตัวจริงกับทุกเกมเลยนะตอนนี้
อืม
<laughs> ไปไปมา
ใช่อ่ะแต่ทีนี้มาดูหลังเกมหน่อยนะคะ ทาง มาริสกาเองก็บอกว่าเอาจริงอ่ะเชลซีอ่ะน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะ นี่เป็นเกมที่เล่นด้วยยาก เราก็เล่นด้วยความอดทนค่ะ แล้วก็สร้างโอกาสได้หลายครั้ง แต่ว่าก็ผู้เขาเรียกอะไรฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดีแหละ
อืม
ผู้รักษาประตูก็ยอดเยี่ยมนะ ก็รู้ดีว่าจะมายิง
อืม
สามสี่ ประตูทุกนัดไม่ได้ แต่บางเกมก็อยากจะได้ประตูเยอะๆเหมือนกัน
อืม
ฟอเรสต์เองก็เป็นทีมที่ดีเกมรับเหนียวแน่นนะคะ ส่วนประเด็นที่โดนใบเหลือง หก ใบค่ะ ไกเซโด พาเมอร์
อืม
คูคูเรย่า โควิล เนโต โฟฟาน่า ซึ่งเกินลิมิตของ เอฟ เอ นะ ก็เลยทำให้ทีมเนี่ยโดนปรับ ห้าหมื่น ปอนด์ เพราะว่าเดือนที่แล้วก็เพิ่งโดนปรับไป สองหมื่นห้าพัน จากการได้ใบเหลือง แปด ใบ
อืม
แปด ใบอ่ะคุณผู้ชม ในเกมที่เจอกับบอร์นมัธแล้วชนะไป หนึ่งศูนย์ นะ มาเรสกาก็บอกผมไม่ใช่คนจ่ายเงินอ่า
อ่า
เป็นไงล่ะ
มองในแง่ดีนี่เขาฉลาดนะเขาตัดเกมนะเขาไม่ห่วงใบเหลืองนะ
เออ เออเขาบอกว่าเนี่ยก็คือเขาก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาหรอก มีหลายอย่างที่เราก็ต้องพัฒนาไป แต่เรื่องนี้ก็อาจจะต้องเป็นหนึ่งในนั้น
อืม
แต่ก็ชื่นชมการต่อสู้ของลูกทีม
ใช่
นะ แล้วก็ทีมสปิริตที่ยอดเยี่ยมนะคะ แต่ประเด็นก็คือไอ้ใบเหลืองเนี่ยดีไม่ดีมันจะมาเป็นแบบ อีลุงตุงนางถึงเกมใหญ่นะ เพราะว่า
อ๋อเวลาครบใช่ไหม
เมื่อวานเมื่อวานมันดันมี มีเรื่องไง ช่วงท้ายเกม
อ่ะแต่จังหวะนี้น่าเกลียดนักเตะฟอเรสต์อ่ะบอลกำลังจะออกข้างครับ
อืม
แล้วคูคูเรย่าวิ่งไปจะเอาบอลมาทุ่มใช่ป่ะ
ค่ะ
อันเนี้ยมืออาชีพเขาไม่ทำกันตัวคูคูเรย่ากำลังจะหลุดเส้นอ่ะเขาผลักหลังหัวทิ่มเลย
โอ้
หน้าหน้าคำมัมเลยคูคูเรย่าก็โมโหแบบเอาเฮ้ยมันเหมือนดูถูกกันอ่ะ
อ่า ใช่
ตั้งแต่ไป
อ่าไปอาหารอาหารใช่
อาฮาแลนไป
โอ้ย
อ่ะ <laughs> ก็จะโดนก็จะโดนแบบโดนโดนเล่นงานตลอดนะคือเกมมันก็คือนักเตะฟอเรสต์อาจจะมองว่าผมไม่มั่นใจใครผลักนะ
ใช่ เออ
พอผลักเสร็จปุ๊บเขาโอ้โหมองเขาพยายามถ่วงเวลาแต่มันไม่มีน้ำใจอ่ะมัน
อืม
no spirit อ่ะไปผลักแบบนั้น
ใช่ มันเนี่ย ทีนี้เนี่ยเอ่อทางด้านของนิโคลัสแจ็กสันเนี่ย ถึงแม้ว่าจะรอดใบเหลืองในเกมนะคะ แต่เดี๋ยวดูก่อนอาจจะโดนแบนย้อนหลังค่ะ เพราะว่า
ขอไปไปอัดกับเขาใช่ไหมฮะ
มันมีภาพชัดมากเลยไปตบหน้าโมราต้าจังหวะชุลมุนเนี่ยนะ
โอ้ยนี่นี่
ซึ่งถ้าเกิดส่งเรื่องรายงานไปเนี่ยก็
โอ้โห
เออ นี่ไง
โดนแบนย้อนหลังแน่ถ้าอย่างนี้
ใช่ ทีนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดโดนก็อาจจะ โดนก็คือไม่ได้เล่นเกมเจอลิเวอร์พูล
โอ
หลังเบรกทีมชาติวันที่
้
ยี่สิบ ตุลา
ในสนามไม่เอา
นะคะ เออ
นอกสนามนี่เก่งจริง
แล้วทำไมรู้ไหมก็คือเวสตี้โฟฟาน่าแล้วก็มาร์คูเรย่าเนี่ยโดนแบนแล้ว เพราะว่าสะสมสะสมสะสมใบเหลืองครบโควต้า
ๆนี่ไง อืมแป๊บเดียวเนาะ
นี่ไง
โอ้แต่ฟอเรสสู้มันมาก
แต่ที่ตลกคืออะไรรู้ไหมมันมีไวรัลเรื่องนี้โคจะไม่ยุ่ง โคพาเมอร์จ้ะเพื่อนตีกันใช่ไหม
เอองงเขาเจ็บเขาเจ็บ
ใช่ไง แต่ก็คือ
เขาเจ็บนั่ง
นั่งดูอ่ะ
ไม่ไหววะ <laughs> เต็มที่จะต่อยก็ต่อยไป
นั่งดู เออมาเลย เอาเลยพี่ เอาเลยเต็มที่เลยน้อง เอาเลย นี่ นั่งขอนั่งดูเฉยๆแทน
<laughs> คือมันลุกไม่ไหวไง
แล้ว ไม่ไหว แต่คือแบบตลกไงเพื่อน
<laughs> เออ
คนคนในอินเทอร์เน็ตก็เลยใส่แคปชั่นให้ เรื่องนี้โคจะไม่ยุ่ง
แล้ว
ตีกันไปเลย
ไอตอนที่เพื่อนตีกันอะไอแก๊งเนี้ยมันเริ่มมาจะย่ำเขาอยู่แล้ว
ดูดิ เออ เนี่ย แต่นี่คืออากาศน่าจะเหมือนเจ็บเนาะ
เขาเจ็บครับใช่ฮะเขาเจ็บตั้งแต่ตอนเดิมแล้ว
เลยลงไปนั่งพอนั่งเสร็จปุ๊บ หมดแรงจะลุก
อืม
ตีกันไปเถอะเต็มที่
แต่ลุกแล้วเจ็บหนักไง
ไม่แล้วเขาโดนใบเหลืองมาเนี่ยครึ่งแรกแล้วกลัวเดี๋ยว
ใช่
เกิดเดินเข้าไป <laughs> ผิดผิดท่าผิดทางโดนอีกใบหนึ่งเรียบร้อย
เออมันเป็นวิธีที่ดีนะ
เออ
จริงๆบางทีก็เจ็บไปก็ได้นะ
เออ แล้วก็นั่งมองอะตีกันไป ไม่ยุ่ง
เพราะอย่างนิโคลัสแจ็กสันน่ะถ้าเป็นแฟนเชลซีคงจะแบบ ไอ้ตรงกว่าที่เขาฮอตเองยิงให้ได้ไม่ไม่ใช่มาบู๊อย่างนี้ แต่อาจจะดีขึ้นก็ได้จริงๆสิงห์บลูเนี่ยนะผมว่าแก้แค่โกไม่พลาด
อืม
มีกองหน้าเก่งๆนะโอ้โหลุ้นแชมป์ได้เลยอ่ะ
เออ เพราะว่าผมปีนี้จริงๆเขาไม่ได้ไม่ได้แย่นะ
โอ้ยมาเลสกาดีมากเลยฮะ
นี่คุณเชนารีบอกโคเป็นหัวหน้าห้องเดี๋ยวฟ้องครูตอนท้าย ผมนั่งดูเฉยๆครับ